ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง บ้านอาถรรพ์ เรื่องนี้เริ่มต้นจากมิว เธอมีบ้านที่ไกลโรงเรียน เธอจึงขอพ่อกับแม่ให้ไปเช่าบ้าน หรือว่าซื้อบ้านที่ใกล้ๆโรงเรียน พ่อคะ แม่คะ ทำไมพ่อกับแม่ไม่เห็นด้วยล่ะคะ ที่หนูจะได้อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน พ่อเป็นห่วงหนูไงลูก อยู่คนเดียวมันอันตราย อยู่กับพ่อกับแม่ ดีออกจะตาย แต่หนูเหนื่อยนะคะ พ่อ แม่ คุณคะ เอายังไงดีล่ะคะเนี่ย ลูกบอกว่าลูกเหนื่อย เฮ้ย เทอมนี้เกรดแกก็ตกนะคะ ถ้ายังไง เราไปซื้อบ้าน หรือไม่ก็เช่าบ้านให้แกเถอะค่ะ ฉันเห็นแล้วก็สงสารลูก กลับบ้านทีก็มืดแล้ว แป๊บเดียวก็นอน เดี๋ยวก็ตื่นเช้าไปโรงเรียนอีกแล้วนะคะ นะคะคุณ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันเลยนะคะ มิว เธอต้องตื่นเช้าทุกวัน เพื่อที่จะให้ทันกับโรงเรียน บ้านของเธอค่อนข้างไกล เธอเดิน และก็ไปต่อรถเอา กว่าจะถึงโรงเรียน ก็แปดโมงเช้า บางครั้ง ก็แปดโมงกว่า จนถึงสายเลยทีเดียว เฮ้ย ท้อจัง เมื่อไหร่ จะได้มาถึงโรงเรียนก่อนคนอื่นเขาบ้างนะ สายทุกวันเลยนะเธอน่ะ ไม่รู้จะลงโทษยังไงและ พรุ่งนี้เชิญผู้ปกครองด้วยล่ะ มิว พอถึงโรงเรียน ส่วนใหญ่ เธอก็ได้แต่นอน ทางด้านพ่อกับแม่ของมิว ตัดสินใจแล้วว่าจะหาบ้านเช่า หรือบ้านสักหลังให้กับมิวอยู่ คุณพ่อกับคุณแม่คิดถูกแล้วนะคะ ที่มาหาบริษัทของเรา เพราะบ้านของเรามีเป็นร้อยหลังเลยค่ะ ให้เลือก ทั้งแบบเช่าหรือจะซื้อก็ได้นะคะ หลังตะกี้ ห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ มาค่ะ หลังต่อไป หลังนี้ค่าเช่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะคะ นี่ค่ะ สามหมื่นสี่พัน จอง แล้วก็วางมัดจำนะคะ แล้วก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ ล่วงหน้าสามเดือน โอเคไหมคะ แต่ถ้ายังไม่โอเค มีหลังต่อไปนะคะ หลังนี้ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นเองค่ะ เฮ้ย เดินมาจะร้อยหลังแล้วนะคะเนี่ย คุณแม่คุณพ่อ ไม่คิดถูกใจสักหลังเลยเหรอคะ โอ้ย เลือกสักหลังทีเถอะ รองเท้าฉันแหกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย ร้อนก็ร้อน ว่ายังไงคะ คุณพ่อคุณแม่ สนใจหลังไหนหรือเปล่าคะ เฮ้ย เหนื่อยจะหมดสต็อกแล้วนะเนี่ย เออ หลังนั้นจ้า หลังนั้น สวยมากเลย เท่าไหร่ล่ะคะน่ะ อุ๊ยตายแล้ว หลังนี้เหรอเนี่ย โอ้ยไม่อยากจะแนะนำเลยจริง แต่เดือนนี้ก็ยังไม่ได้สักหลัง อ่ะๆแนะนำไปหน่อยเถอะ อ๋อ หลังนี้เหรอคะ ถูกมากเลยค่ะ ห้าพันเท่านั้นนะคะ รายเดือนเดือนละห้าพันค่ะ ไม่ต้องมาจำ ไม่ต้องจองนะคะ พร้อมเมื่อไหร่อยู่ได้เลยนะคะ หลังนี้ เฮ้ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ย คุณคะ บ้านนี้ดีจังเลยนะคะ พอเข้ามาปุ๊บ รู้สึกเย็นสู้ไปทั้งตัวเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ ผมก็รู้สึกแปลกๆนะ คุณคนขายครับ บ้านหลังนี้มีประวัติอะไรหรือเปล่าครับ
วันนี้ไม่ใช่วันพระ ฉันจะโกหกหนึ่งวันก็แล้วกัน เฮ้ย ขออภัยด้วยนะคะ คือบ้านหลังนี้นะคะ ประวัติดีมากเลยค่ะ คนเช่าคนเก่านะคะ ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศค่ะ ใครอยู่แล้วก็เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกคนนะคะ ชีวิตมีแต่รุ่งโรจน์ค่ะ ดูสิคะ ของนี่ใหม่กริบเลยค่ะ เสียดายที่มันเอ่อหลังเล็กไปหน่อยค่ะ ไม่งั้นคือจะอัพราคาขึ้นได้เป็นหมื่นนะคะ ดูสิคะ ฝุ่นแทบจะไม่มีเลยค่ะ เห็นไหมคะ กิ๊บทุกส่วนเลยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบ พรุ่งนี้ก็ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ดูสิคะ ของใหม่มากเลยค่ะ ถ้ายังไงคุณพ่อคุณแม่รีบตัดสินใจนะคะ เพราะฉันมีธุระด่วนมากเลยค่ะ
อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอครับ โอ้โห วิวดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ดูสิ แต่ไม่เห็นมีหน้าต่างเลยนะครับชั้นบน ถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมา จะหนีทางไหนล่ะครับเนี่ย
ตั้งแต่ดิฉันทำบ้านเช่ามานะคะ ไม่เคยมีไฟไหม้ค่ะ ไม่มีแน่นอนค่ะ แต่มันมีอย่างอื่นนะสิ เกิดเหตุฆาตกรรมที่บ้านหลังนี้ ข่าวหน้าหนึ่ง เมื่อสิบปีที่แล้วจำไม่ได้หรอคะ โอ้ยคงไม่ได้อ่านข่าว โอ้ยโจรขึ้นบ้าน โอ้โห เจ้าของฆ่าตัวตาย สารพัดสารเพ ช่างเถอะ สรุปจะเอาไหมคะ หลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะคะ เอาสิจ้า ถูกขนาดนี้ รับไปเลยจ้ะ ขอบใจหนูมากนะจ๊ะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮ้ย หน้าที่ของฉันนี่นา คือพนักงานขาย มันก็ต้องขายให้ออก เป็นไงบ้างล่ะคะคุณ หลังนี้สุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ลูกจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ให้แกย้ายเข้ามาเลยแล้วกันนะคะ
สามทุ่มแล้วเหรอเนี่ย เหนื่อยจัง พ่อคะ แม่คะ หนูกลับมาแล้วค่ะ มีอะไรทานบ้างคะเนี่ย โอ้โห ของโปรดเลย เฮ้ย เหนื่อยจังเลยค่ะ พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ ได้บ้านให้หนูแล้วนะ พรุ่งนี้เราไปดูกันเลย
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะคะ พ่อ แม่
เช้าวันต่อมาทั้งสามคนเตรียมตัวที่จะไปบ้านหลังใหม่กัน ไม่กินข้าวก่อนเหรอลูก จะรีบไปไหน พ่อรู้หรอกน่าว่าตื่นเต้น ก็หนูตื่นเต้นจริงๆนะคะพ่อกับแม่ โอ้โห หลังนี้เองเหรอคะ หนูมองมาตั้งนาน สวยมากเลยค่ะพ่อกับแม่ อยู่ใกล้โรงเรียนสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย เดินทางไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ สามนาทีเห็นจะได้ หนูตื่นสายได้แล้วค่ะ และก็อ่านหนังสือดึกได้แล้วด้วย ขอบคุณพ่อกับแม่มากๆเลยนะคะ สวยถูกใจหนูจังเลยค่ะ หนูอยู่ที่นี่คนเดียว ก็ดูแลตัวเองดีๆนะลูก พ่อกับแม่จะมาเยี่ยมอาทิตย์ละครั้งนะ ขอบคุณมากค่ะพ่อ ขอบคุณนะคะแม่ เสียดายจังเลยนะเนี่ย พ่อกับแม่มีธุระ ไม่อย่างนั้นจะจัดปาร์ตี้หมูกระทะเลี้ยงนะจ๊ะ แต่ไม่เป็นไรนะ แม่มีขาหมูไว้ให้ หนูอุ่นกินแล้วกันนะลูกนะ กับข้าว แม่เตรียมไว้ให้เยอะแล้ว เดี๋ยวแม่จะใส่ตู้เย็นไว้ให้นะจ๊ะ ขอบคุณนะคะแม่ หนูรักแม่มากที่สุดในโลกเลยค่ะ ถ้าอย่างงั้นพ่อกับแม่กลับแล้วนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วย ก่อนนอนปิดประตูให้แน่นนะลูก เข้าใจไหม มีอะไรโทรหาพ่อกับแม่ได้ทันทีนะ หลังจากที่พ่อกับแม่กลับไปแล้ว มิวได้ทำการสำรวจบ้านทันที เธอรู้สึกชอบ เพราะว่าบ้านหลังนี้เหมาะกับเธอมากๆ ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไป มีวิวที่สวยงาม ฮะ สุดยอดไปเลยจริงๆนะ ชอบจัง ดูสิ เห็นโรงเรียนใกล้แค่นี้เอง อุ่นขาหมู แล้วค่อยมากินดีกว่า เฮ้ย หอมจัง ถ้าอย่างนั้น ไปนอนเล่นแป๊บนึงก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาปิดแก๊ส เฮ้ย ดีจังเลย อย่างนี้เราก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านเราได้แล้วนี่นา ไม่ไกลด้วย ชวนมาติวหนังสือที่นี่ก็ยังได้ และแล้ว มิวก็เผลอหลับไป แต่ก็ได้มีเสียงบางอย่าง พูดออกมาว่า
มาอยู่กับเรานะ
ใช่ใช่มาอยู่กับเรานะ
เย้ จะได้มีเพื่อนใหม่แล้ว ดีใจจัง
ทำไงก็ได้ อย่าให้เธอตื่นล่ะ เข้าใจไหม
ตอนนี้บ้านของมิวเริ่มมีไฟไหม้ขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก อะไรนะ บ้านหลังนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย คนเช่าครั้งที่แล้ว ก็ตกบันได คอหักตาย มีคนอยู่ที่บ้านหลังนั้นหรือเปล่านะ ขอให้ไม่มีด้วยเถอะ เฮ้ย บ้านมีอาถรรพ์ขนาดนั้น น่าจะทุบทิ้งไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย โทรแจ้งรถดับเพลิงดีกว่า เฮ้ย มีคนอยู่เหรอน่าตายจริง แย่แล้ว ทำยังไงดีล่ะ ออกมาได้ไหมคะคุณ คุณคะ คุณ ด้วยเสียงเรียก ทำให้มิวตกใจตื่นขึ้นมาทันที ก็พบว่าบ้านหลังนี้ ได้ถูกเพลิงไหม้ไปแล้ว เธอพยายาม ที่จะหาทางออก แต่ก็ไม่มี เพราะชั้นบนไม่มีหน้าต่างเลยแม้แต่บานเดียว ทุกอย่างเป็นกระจก เธอไม่สามารถที่จะออกไปได้ เธอใช้มือทั้งสองทุบไปที่กระจกทันที ใครก็ได้ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ไฟไหม้ค่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยที เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย สงสารจัง รถดับเพลิงก็ไม่มาสักที ไฟไหม้ขนาดนั้น จะเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย อย่าถูกย่างสดเลยนะ โอ้ยทำไงดีล่ะ ไฟข้างล่างเต็มไปหมด ฉันก็ช่วยไม่ได้นะ ระหว่างนั้น รถดับเพลิง ก็ได้มาถึงที่เกิดเหตุ ในทันที เร็วๆหน่อยสิคะคุณดับเพลิง เร็วๆค่ะ ดูสิคะ ไฟไหม้ตั้งหลายนาทีแล้ว คนข้างบนไม่รู้จะเป็นไงบ้างหรือเปล่า ใจเย็นๆครับ เฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย ไหม้ตั้งแต่ชั้นล่างเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้น ต้องใช้บันไดนะสินะ โอ้ย แล้วลูกน้องไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย ทำยังไงดี งั้นฉันต้องเตรียมตัว
ขอโทษครับหัวหน้า ผมมาแล้วครับ ว่าแต่จะทำไงดีครับเนี่ย
ว้าย ไฟไหม้เหรอคะเนี่ย ว้าย ว้าย น่ากลัวจังเลย ไฟไหม้เหรอคะ
โอ้โห ไหนคะไหน เร็วๆบังฉันโถเอ้ยบัง
ขอโทษนะครับ ผมขอให้ผู้ไม่มีส่วนร่วม ยืนไกลๆหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงาน มันจะช้านะครับ ทำใจดีๆไว้นะคุณ ผมจะต้องช่วยคุณออกมาให้ได้ และแล้วพนักงานดับเพลิงก็ได้ใช้ไม้ที่มีอยู่ทุบที่กระจก แต่เป็นกระจกพิเศษ ซึ่งมันเหนียวมาก ทำให้ทุบเท่าไหร่ก็ทุบไม่ออก จนเวลาผ่านไป เฮ้ย กระจกอะไรเนี่ย แข็งเป็นบ้าเลย อีกเดียวนะครับ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
เฮ้ย ดูสิ มีคนมาช่วยจนได้
นั่นน่ะสิ มีคนมาช่วยจนได้ เฮ้ย ครั้งหน้า เราต้องทำอย่างอื่นแล้วล่ะ
ฉันว่าคงไม่มีครั้งหน้าแล้วล่ะ ดูสิ บ้านไหม้หมดเลย แผนใครเนี่ย
คงจะไม่มีครั้งหน้าแล้วมั้ง ฉันว่า เฮ้ย เซ็ง
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน ขอบคุณจริงๆค่ะ และแล้วพนักงานดับเพลิงก็ได้ช่วยมิวไว้ทัน ครั้งนี้ไม่มีใครตาย และแล้วบ้านหลังนี้พร้อมกับผีที่อยู่ในบ้าน ก็ได้หายไป
เพราะแกคนเดียวแท้ๆเลยนะ อีผีโง่ อีบ้า